จัดการกู
แม่สัตว์
เออ
ถ้าแม่ตายไปแม่จะกลายเป็นเปรต
คิม หนู
แม่เป็นตัวเล็กไหมล่ะ
เออมันตัวเล็กอยู่
ถ้าตัวใหญ่หนูไม่เก็บมาเลี้ยงหรอก
เออ
คิมหนูมันกัดเสื้อผ้า
แม่ตัวเล็กมันจะกัดได้ยังไง
เออ
หนูมันทำร้ายบ้านกัดผนังบ้านกัดสายไฟกัดเสื้อผ้าหนูนี่มันไม่ใช่หนูเลี้ยง
แม่มันเป็นตัวเล็ก
มันตัวเล็กมันก็กัดได้
ไม่ชอบไปยิ้ม
คิมแม่บอกมันไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์ เอามาแม่จะบีบมันทิ้ง คนประสาท คิม มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่มึงต้องเอามันไปอาบน้ำฟอกสบู่ แถมไอ้นี่แอลกอฮอล์ให้มันอีก เอาแอลกอฮอล์เช็ดอีกโอ้ย
แม่ชอบทำร้ายสัตว์อะ สัตว์มันก็กลายเป็นคนได้นะ
แม่
เออ
สัตว์
ถ้ามันตายไปมันก็กลายเป็นคนนะ
ใช่
สัตว์ที่ไหนมันจะกลายเป็นคนละลูก
อ่าถ้ามันตายมันกลายเป็นคน
ครีม หนูมันกัดบ้านมันกัดเนี่ยเสื้อผ้าขาดหมด
เห็นแล้วมันกินข้าวมันกินยังไงอ่ะ อะไร ถ้ามึงเลี้ยงมันกินข้าวยังไง
โอ้ตาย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  ตาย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 เอาหนูไปอาบน้ำ เอาหนูไปอาบน้ำล้างแอลกอฮอล์เช็ดตัวเอาหนูนอน เวรกรรม
หนูยังไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์เลยหนูก็เอาไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำเฉยๆฟอกสบู่ให้มันไหม ฟอกด้วย เอาแล้วเอาขวดแอลกอฮอล์ไปทำอะไร
เอาไปล้างมือ
เอ
อ๋อ
อโควิด
ใช้อาบน้ำให้หนูแล้วก็ล้างมือตัวเอง โอเคได้ แล้วถ้าหนูตัวนี้มันหนีไปล่ะ ถ้าลูกหนูมันหนีไป
แม่กูจับใหม่
ให้แมวจับใหม่
ให้แม่ฆ่ามันเถอะ
ไม่เอา
ขอร้องล่ะ
ไม่เอา
ไปแล้วสมองลูกอีไก่ โอ้โหป้าสั่งกระจาย